สำนักงานเกษตรอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อบรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอ ครั้งที่หนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ และโครงการจังหวัดกระบี่เคลื่อนที่ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยูง อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ สัมมนาเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงาน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ผ่านระบบออนไลน์ สัมมนาเชิงปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร ผ่านระบบออนไลน์ อบรมพัฒนาทักษะนายทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เยี่ยมเยียนศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์เครือข่าย ในพื้นที่ตำบลคลองขนาน ลงพื้นที่ติดตามแปลงทดลองการใช้เห็ดเรืองแสง ซีลินรัศมี ในการควบคุมโรคลำต้นเน่าในปาล์มน้ำมัน ในพื้นที่ตำบลโคกยาง ติดตามเยี่ยมเยียนให้คำแนะนำ วิธีการป้องกันกำจัดแมลงดำหนามมะพร้าว แก่เกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าว ในพื้นที่ตำบลห้วยยูง และตำบลปกาไสย ติดตามเยี่ยมเยียนพื้นที่ทำการเกษตรของอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลโคกยาง ร่วมประชุมประจำเดือนหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลห้วยยูง ตำบลตลิ่งชัน และตำบลคลองขนาน เพื่อประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้เกี่ยวกับโรคลำต้นเน่าในปาล์มน้ำมัน และโรคใบร่วงชนิดใหม่ของยางพารา